ปกติเนี่ยค่ะ MAGLift นี่ค่ะเป็นการผ่าตัดแบบนึงเหมือนกัน แต่ว่าแผลเนี่ยจะค่อนข้างเล็กแล้วก็เห็นผลค่อนข้างยาวนานเพราะว่าปกติเนี่ยการดึงหน้าเนี่ยค่ะมีหลายแบบ
อืม อืม อืม
มีแบบสั้นแบบยาวเนาะ ซึ่งจะสั้นหรือยาวเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับความเป็นเยอะหรือเป็นน้อย
ก็ด้วยอายุเนาะที่ที่มากแล้วนะฮะจะหกสิบอยู่แล้วก็กังวลเรื่องเรื่องร่องแก้มเนี่ยค่ะ
โอเค
แล้วก็ใต้ตาค่ะ
อ๋อใต้ตา
ใต้ตา
หลักๆก็คือกังวลพวกร่องร่องทั้งหลายโอเค
ก็หน้าผากด้วย
อ๋อหน้าผากด้วย
เพราะว่าแม่เป็นคนแบบ เขาเรียกอะไรเวลาพูดแล้วแม่ก็แบบ
ชอบเลิกหน้าผากใช่ไหมแบบโดยไม่ไม่รู้ตัวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าอะไรอย่างนี้ชอบแบบ อะไรประมาณนี้มันก็เลยจะแบบเป็นร่องเงี้ยค่ะเพราะแม่เนี่ยเป็นคนที่หน้าผากลึกมาก
เออเหมือนหมอเลย อืม
ร่องจะลึกมากเงี้ย
เออคุณแม่เคยทำอะไรมาก่อนบ้างแล้วมั้งคะที่ยังไม่ผ่าตัดนะอืม
ค่ะ ค่ะเออคุณแม่เคยฉีดร่องแก้ม
โอเคแล้วฉีดตรงไหนอีกคะ
ฉีดฉีดฟิลเลอร์แล้วก็ใต้ตา
ใต้ตา
ที่ที่เรากังวลนั่นแหละนะคะ
โอเค
ก็เหมือนจะทั้งหน้าเลยนะ <laughs> คนเราเนาะพอมีอายุ
<laughs> โอเคปกติแล้วเนี่ยค่ะตอนเราเด็กๆอ่ะหน้าเราก็จะตึงหมดทุกคนเนาะกระดงกระดูกยังเต็มแข็งแรงดีถ้าสมมติว่าอายุเยอะขึ้นเนี่ยค่ะกระดูกเนี่ยเขาจะกร่อนลง
อืม อือฮึอืม อือฮึ
อย่างที่หนึ่งเนาะ
อืม
กระดูกกร่อนลงอย่างที่สองไขมันที่หน้าเนี่ยค่ะมันก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆทุกอย่างมันจะน้อยลงหมดแล้วก็ชั้นผิวหนังที่มันอยู่ตื้นหน่อยมีคอลลาเจนอีลาสตินแค่
อืม อืม
พวกนี้มันน้อยลงหมดเลย
อืม
มันทำให้ ใบหน้าเนี่ยค่ะมันตกลงไปข้างล่างเวลาเวลาหน้าที่เราตึงๆอ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้เพราะว่ากระดูกตรงนี้ยังไม่ก่อนกระดูกตรงนี้ก็ยังไม่ก่อนเนาะ
อืม
ใต้ตาเราก็ยังไม่มีเพราะว่ากระดูกเต็มหลังจากนั้นเนี่ยเวลาอายุเยอะขึ้นเนี่ยค่ะกระดูกก่อนลงไขมันมันน้อยลง
อืม อืม อืม
มันก็จะตัวที่แบบเหมือนยึดอ่ะมันก็จะน้อยลงเรื่อยๆมันก็ทำให้ค่อยๆตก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 มาทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะย้อนวัยกลับมาให้มันแบบเหมือนเดิมเนี่ยค่ะต้องจับมันยกขึ้นไปอย่างแรกเนี่ยเขาก็จะทำแบบไม่ผ่าตัดก่อนไม่ผ่าตัดเขาก็จะแบบมีเครื่องไฮฟูบ้างอัลเทอร่าบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม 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 อือฮึอืม
มันเป็นการดึงหน้าแบบนึงโดยที่ไม่ต้องแบบเอามีดเข้าไปกรีดปกติเนี่ยค่ะ
อืม
MAGLift นี่ค่ะเป็นการผ่าตัดแบบนึงเหมือนกันแต่ว่าแผลเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก
อืม อืม
เนาะแล้วก็เห็นผลค่อนข้างยาวนานเพราะว่าปกติเนี่ยการดึงหน้าเนี่ยค่ะมีหลายแบบมีแบบสั้นแบบยาวเนาะซึ่งจะสั้นหรือยาวเนี่ยค่ะขึ้นอยู่กับความเป็นเยอะหรือเป็นน้อยหลักการเนี่ยก็คือกรีดแผลตรงนี้เนี่ยคุณแม่หันนิดนึงนะหมอจะกรีดแบบตามไรผมเนี่ยค่ะมันก็จะซ่อนแผลตามไรผมนี่แล้วก็ตรงหน้าหูเนี่ยค่ะหมอก็จะวิ่งมาตามหน้าหูอย่างนี้
อืมอืม อือฮึ อืม อื ม อืม
แล้วก็อย่างเงี้ยค่ะ ให้มันไปซ่อนตามแบบรอยร่องของหูอะไรประมาณนี้นะเออแล้วก็ก็เนี่ยค่ะก็จะวิ่งไปตามอันนี้ค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าคุณแม่เป็นน้อยนะเราก็จะทำแค่เนี้ยก็ดึงสั้นแค่นี้แหละแต่ถ้าแม่แบบโหแม่มีตรงร่องน้ำหมากด้วยแล้วก็กรอบหน้ามันไม่ชัดด้วยอยากเก็บตรงคอด้วยส่วนใหญ่อะแผลมันจะต้องวิ่งไปอย่างนี้เลยแม่วิ่งไปอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปถึงหลังหู
อืม อือฮึ อืม อือฮึ อืม อืม อือฮึ อืม
เก็บตรงซ่อนแบบหลังหูข้างในอะค่ะเออ
อือฮึอื
แล้วก็ข้างในก็จะจะไปจัดการข้างในสุดท้ายเนี่ย
อืม
หนังมันก็จะโดนดึงตึงขึ้นเหมือนแบบลอกหน้ากากออกอย่างเงี้ย
อ๋อ
ตึงขึ้นแล้วก็ ผิวหนังที่มันหย่อนว่าควรจะตัดออกเท่าไหร่รวมถึงคอด้วยเพราะฉะนั้นคอมันก็จะตึงขึ้นด้วย
อืม อือฮึอืม
หลักๆสำหรับคนที่อายุเยอะขึ้นนิดนึงสี่สิบอัพเนี่ยจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่อายุอย่างเดียวอยู่ที่การยืดหยุ่นของผิวหนังด้วยแล้วแต่คนแต่หลักๆเนี่ยประมาณแบบสี่สิบบ้างหรือว่าห้าสิบเนี่ยน่าจะทำได้แหละ
อืม อืมอืม
มีอาจารย์แพทย์วิสัญญีดูแลตลอดการผ่าตัดนะคะ
อืม
เวลาเตรียมตัวต้องงดน้ำงดอาหารมาก่อนสัก หกถึงแปด ชั่วโมง
อื
เนาะเพราะว่า
ม
มันเป็นการผ่าตัดที่ต้องอาศัยวิสัญญีมันไม่เหมือนกับการผ่าตัดเล็กๆการผ่าตัดตาจมูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นแค่ยาชาอันนั้นนะไม่ต้องงดน้ำงดอาหารเลย
อือฮึ อืม
ของแม่หญิงทำนะคะก็เนี่ยลากตั้งแต่ตรงเนี้ยยาวไปถึงข้างหลังหูแล้วก็เก็บแผลอยู่ข้างหลังหูเนี่ยค่ะสิ่งที่แม่ได้ก็คือโหนกแก้มจะดูสูงขึ้น
อืม อืมอือฮึ อืม อือฮึ
สวยขึ้นเพราะว่ามันตกใช่ไหมคะมันก็จะยกไปอยู่ตรงนี้ร่องแก้มเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยดึงอย่างนี้เห็นปะ
อืม อือฮึ อืม อือฮึ
มันก็จะ feel ประมาณนี้เลยร่องแก้มดีขึ้นร่องน้ำหมากดีขึ้นื
อืม อ ม
กรอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะ V เลยแล้วหน้ามันจะแบบ
อื ม
V shape เลยอะ
อือฮึ